สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงๆกับชินผมชินเองนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับพิธีการแต่งงานของจีนในยุคจีนโบราณนะครับถ้าเกิดคนที่ชื่นชอบในละครประวัติศาสตร์นะครับคงเห็นว่าพิธีการแต่งงานนั้นมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับมันก็จะมีหลายขั้นตอนหลายพิธี อ่าแล้วก็เขาก็จะมีพูดถึงซันชูเลี่ยวหลี่นะครับหรือว่าเราแปลก็คืออารมณ์แบบสามหนังสือหกพิธีหรือสามสื่อหกพิธีนะครับโดยสามสื่อหกพิธีนี้มันเป็นอะไรที่มีมายาวนานมากๆนะครับตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจวเลยทีเดียวถือว่าถ้างานแต่งงานในยุคจีนโบราณถ้าเราอยากรักภรรยานะครับการที่จะมีภรรยาสักคนหนึ่งการที่ทำสามสื่อหกพิธีนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญมากๆนะครับแล้วสามสื่อหกพิธีนั้นมีอะไรบ้างล่ะเรามาดูกันนะครับ โดยเริ่มจากสามสื่อก่อนนะครับสามสื่อคือเอกสารสามอย่างนะครับเวลาผู้ชายจะขอผู้หญิงสักคนหนึ่งแต่งงานนะครับโดยคำว่าหนังสือนะครับภาษาจีนจะเรียกว่าชูใช่ไหมครับซึ่งสามสื่อก็จะเป็นซันชูนะครับซึ่งก็จะเป็นแปลตรงๆก็คือหนังสือสามอย่างโดยอย่างแรกนะครับเรียกว่าพินชูนะครับซึ่งพินชูเนี่ยเป็นหนังสือที่เอาไว้ใช้ตอนที่เราขอแต่งงานตอนที่เราสองคนแบบว่ามั่นกันนะครับผู้ชายกับผู้หญิงมั่นกันก็จะมีคำว่าหนังสือมั่นอารมณ์นั้นนะครับก็จะเป็นพินชูนะครับโดยหนังสือมั่นอันนี้เนี่ยจะเป็นหนังสือที่ทางฝ่ายชายเอาให้ฝ่ายผู้หญิงนะครับเขียนว่าเออจะขอมีจัดงานแต่งเหมือนกับว่าเราขอ มารับลูกสาวเนี่ยมาเป็นภรรยานะครับโดย หนังสือเล่มนี้จะให้ในช่วงพิธีหน้าจีนะครับซึ่งผมจะมาพูดถึงภายหลังเนาะต่อไปเล่มที่สองนะครับก็คือหลี่ชูนะครับหลี่ชูก็คือเอกสารที่บันทึกไว้ว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งขอผู้หญิงแต่งงานเขาก็จะมีเตรียมของต่างๆนะครับเอาไว้ให้ผู้หญิงก็จะเป็นหลี่ผินใช่ไหมครับทีนี้หนังสือหลี่ชูเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่บันทึกจำนวนของสิ่งที่ผู้ชายให้กับฝั่งผู้หญิงนะครับคล้ายๆกับรายการของขวัญนั่นแหละส่วนคำว่าหญิงชูนะครับหญิงชูก็คือหนังสือหรือเอกสารที่ทางฝ่ายชายให้กับผู้หญิงนะครับตอนที่ผู้หญิงได้แต่งงานกับฝ่ายชายแล้วนะครับซึ่งคำว่าหญิงชูนะครับมันก็คล้ายๆกับทะเบียนสมรสในระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ซะทีเดียวเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ฝ่ายชายออกให้ผู้หญิงก็แสดงถึงว่าเออผู้หญิงคนนี้ถือว่าเป็นภรรยานะครับต่อมานะครับก็จะมาถึงหกพิธีนะครับซึ่งพิธีในนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าหลี่นะครับหกพิธีก็คือเลี่ยวหลี่โดยหกพิธีนั้นก็จะมีหน้าฉายเว่นหมิงหน้าจีหน้าจง ชิงชีกับชินหญิงหกขั้นตอนนะครับเรามาดูทีละขั้นตอนกันนะครับโดยพิธีแรกนะครับก็คือหน้าฉายนะครับการที่หน้าฉายเนี่ยก็คือตอนที่สองคนจะแต่งงานกันใช่ไหมครับทางฝ่ายชายเนี่ยก็จะมีผู้ใหญ่ทางฝ่ายชายจะหาคนเนี่ยไปยังบ้านผู้หญิงที่เขาโปรดนะครับในการขอว่าเออขอเอาลูกสาวมาทำเป็นภรรยาขอรับลูกสาวมาเป็นภรรยานะครับซึ่งการที่จะทำในพิธีขั้นตอนนี้เนี่ยมันต้องให้ของขวัญประมาณสามสิบอย่างที่พูดถึงเป็นของขวัญสิริมงคลนะครับถือว่าเป็นของขวัญให้กับฝ่ายบ้านผู้หญิงนะครับซึ่งฝ่ายบ้านผู้หญิงเนี่ยก็จะใช้เวลานี้ในการถามถึงว่าเออผู้ชายคนนี้ที่บ้านเป็นยังไงโดยถ้าเกิดว่าฝั่งผู้หญิงโอเคนะครับก็จะเป็นการเอาของขวัญหรือว่าของต่างๆที่เป็นสิริมงคลมาให้ทางฝ่ายบ้านผู้หญิงนะครับต่อไปนะครับขั้นตอนที่สองก็คือเว่นหมิงนะครับที่แปลตรงตัวว่าถามชื่อแต่ภาษาจีนเขาก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับเรียกว่าเหอป้าจื้อนะครับป้าจื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับโดยที่ฝ่ายชายเนี่ยก็จะให้คนที่มาขอผู้หญิงแต่งงานนี่แหละคือปกติแล้วเนี่ยในยุคจีนโบราณอ่าเขาจะไม่ได้แบบว่าผู้ใหญ่ไปขอตรงๆนะครับมันก็จะมีสื่อกลางสื่อหนึ่งก็จะคล้ายๆเรียกว่าแม่สื่อเนาะถ้าภาษาไทยถ้าจะไม่ผิดอ่าคนนี้เนี่ยเขาก็จะไปถามถ่ายถึงเรื่องชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดของฝั่งหญิงนะครับทีนี้ก็จะจดวันเดือนปีเกิดของฝั่งหญิงเนี่ยไว้ที่บนแท่งบูชาบรรพบุรุษดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมถ้าเกิดที่บ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับฝั่งผู้ชายก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของตัวเองให้กับฝั่งผู้หญิงนะครับซึ่งฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็จะเอาวันเดือนปีเกิดเนี่ยไว้บนแท่งบูชาพระพุทธรูปนะครับถ้าเกิดว่าในสามวันไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะตอบตกลงสำหรับการแต่งงานนะครับจริงๆในพิธีการนะครับมันมี ของขวัญสิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือห่านตัวเทาปากชมพูนะครับหรือว่าภาษาจีนจะเรียกว่าเยี่ยนนะครับมันถือว่าเป็นสิ่งที่ของขวัญจำเป็นต้องมีนะครับโดยที่ใครเคยดูตำนานหมิงหลานนะครับในช่วงตอนแรกนะครับก็มีตอนที่แต่งงานเนาะแล้วก็ซึ่งห่านตัวเทาปากชมพูเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในของขวัญที่ฝ่ายชายให้กับผู้หญิงนะครับเนื่องจากว่าไอตัวห่านตัวนี้เนี่ยมันมีความหมายสื่อถึงการตรงต่อเวลาการรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไว้นะครับเพราะว่าตัวห่านปากชมพูเนี่ยเขาจะเป็นนกที่บินไปทางทิศใต้ทุกๆช่วงหน้าหนาวนะครับมันไม่เคยผิดสัญญามันก็เท่ากับว่าการที่ฝ่ายชายเนี่ยให้ความสำคัญกับฝั่งหญิงนะครับในเรื่องของการขอแต่งงานนั่นเองดังนั้นเขาก็เลยให้ ตัวตาเยี่ยนหรือว่าห่านตัวเทาปากชมพูเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญหนึ่งที่จำเป็นต้องให้ในช่วงที่หน้าฉายนะครับซึ่งในช่วงเว่นหมิงก็มักจะต้องมีของขวัญให้ด้วยแล้วก็มักจะเป็นตัวห่านตัวนี้เช่นกันนะครับหลังจากที่เว่นหมิงเสร็จนะครับก็คือหลังจากที่รู้เรื่องวันเดือนปีเกิดแล้วดูดวงเสร็จนั่นเองอ่าก็จะถือว่าเป็นพิธีต่อไปนะครับก็คือหน้าจีนะครับซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนที่มั่นนั่นเองเพราะว่าหลังจากที่ตรวจสอบวันเดือนปีเกิดแล้วสองคนนี้มันไปด้วยกันได้ก็ถือว่าโอเคตอบตกลงเราก็จะถือว่าเป็นการมั่นแล้วนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยทางฝ่ายชายเนี่ยก็จะมอบหนังสือพิมพ์ชูให้กับฝ่ายหญิงนะครับตามที่เมื่อกี้ได้เล่าให้ฟังคล้ายๆกับหนังสือสัญญามั่นนั่นเองนะครับโดยการที่ให้หนังสือสัญญามั่นเนี่ยก็จะ ให้พร้อมกับหลี่ชูนะครับหรือว่ารายการของขวัญนะครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะถือว่าเป็นในช่วงของหน้าเจิงแล้วส่วนใหญ่มันก็จะทำในช่วงหนึ่งเดือนถึงสองอาทิตย์ก่อนงานแต่งงานนะครับโดยในช่วงนี้นะครับผู้ชายนะครับเขาก็จะเชิญผู้หญิงสี่คนที่เป็นญาติตัวเองเนี่ยซึ่งผู้หญิงทั้งสี่คนที่เป็นญาติเนี่ยมันต้องเป็นผู้หญิงที่ครบถ้วนในเชิงครอบครัวนะครับก็คือที่บ้านยังไม่มีใครเสียชีวิตนั่นเองนะครับพร้อมกับแม่สื่อนะครับแล้วก็นำพาพวกเงินทองต่างๆของขวัญต่างๆนะครับ ไปที่บ้านผู้หญิงนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยผู้หญิงเขาก็ต้องมีการให้ของขวัญตอบกลับนะครับหลังจากช่วงหน้าเจิงนะครับมันก็จะเป็นช่วงฉิงชีนะครับซึ่งฉิงชีเนี่ยก็ถือว่าเป็น ช่วงที่เขาเลือกนะครับว่าจะแต่งงานกันวันไหนโดยฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาก็จะเป็นคนเลือกนะครับว่าเออวันนี้วันนี้มันเป็นเลิกดียามดีก็จะขอฝั่งผู้หญิงว่าโอเคหรือไม่นะครับตกลงหรือไม่ถ้าว่าผู้หญิงตกลงนะครับก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือชิงหญิงนะครับซึ่งชิงหญิงหรือหญิงชิงเนี่ยมันก็จะเป็นวันแต่งงานแหละผู้ชายกับผู้หญิงเขาก็จะคล้ายๆกับที่เราดูในหนังนะครับเขาก็จะแต่งตัวดีแล้วก็มีญาติผู้ใหญ่ส่งผู้หญิงหรือว่า ที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยไปที่เจ้าผู้ชายนะครับซึ่งฝั่งผู้ชายนะครับต้องไปทำพิธีเคารพที่คล้ายๆกับศาลของบรรพบุรุษฝั่งหญิงด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะใช้เกี้ยวในการยกเจ้าหญิงกลับบ้านนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็จะทั้งพิธีงานแต่งเนาะก็จะมีการไหว้ฟ้าดินบรรพบุรุษหลังจากนั้นก็เข้าหอนอนนั่นเองนะครับโดยของขวัญที่ฝ่ายชายให้ผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะให้เป็นคู่คู่นะครับเพื่อแสดงถึงความดีนะครับเหมือนกับว่าอยากให้ทุกเรื่องดีมันก็จะเกิดเรื่องเป็นคู่คู่นะครับดังนั้นมักจะให้เป็น คู่นะครับโดยของขวัญเนี่ยมันก็จะมีอาหารทะเลนะครับซึ่งจำนวนแล้วก็อะไรคืออยู่ที่ฐานะของครอบครัวเนาะแล้วก็ก็จะมีฝ้าช่ายนะครับซึ่งฝ้าช่ายนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฝ้าช่ายมันมันจะเป็นผักที่คล้ายๆสีดำๆนะครับเหมือนผมนะครับตอนนั้นเรียกว่าฝ้าช่ายนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีพวกเป่าอื้อพวกกุ้งพวกปลาหมึกอะไรอย่างนี้ตามที่ ครอบครัวตัวเองสามารถมีเนาะครับนอกจากนั้นก็จะมีไก่หมูปลา นะครับแล้วพวกลองกองอบแห้งพวกถั่วต่างๆพวกใบชา พวกเม็ดบัวพวกถั่วแดงถั่วเขียวพุทราจีนต่างๆนานานะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคู่ๆเนาะครับนอกจากนั้นก็จะมีพวกเงินทองเครื่องประดับทองแล้วก็มีเทียนที่สลักที่เป็นมังกรกับนกฟีนิกซ์ไว้นะครับและก็จะมีคู่ที่เป็นเขียนหนังสือที่คล้ายๆกับเขาติดหน้าบ้านช่วงตรุษจีนนะครับมันจะมีคู่นั้นอีกคู่หนึ่งนะครับโดยหลังจากที่ผู้ชายให้ผู้หญิงอย่างที่ผมว่าเนาะผู้หญิงเขาก็จะมีหวยหลี่นะครับหรือว่ามีของที่ต้องให้กลับไปนะครับซึ่งของที่ให้กลับไปเนี่ยมักจะเป็นพวกใบชาผลไม้อ่าพวกรากบัวอะไรอย่างนี้นะครับกางเกงยาวต่างๆนานานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของที่ให้เขาก็จะใช้คำคล้ายๆกับเสียงที่มันพ้องเสียงกับคำที่ดีนะครับ นอกจากนั้นยังมีให้หมากด้วยนะครับแต่ว่าหมากเนี่ยเขาจะเก็บไว้อันนึงที่เหลือให้ผู้ชายนะครับก็คือสมมติว่าเราเตรียมหมากไว้โลโลนึงแล้วก็เราหยิบอันนึงไว้ที่บ้านผู้หญิงนะครับส่วนที่เหลือก็คือให้ฝั่งผู้ชายหมดนะครับมันก็เป็นสื่อในๆว่าเป็นผู้ชายคนเดียวจนถึงสิ้นสุดนั่นเองนะครับเพราะว่าคำว่าหมากเนี่ยภาษาจีนก็จะเป็นปิงหลังนะครับการที่เรามีอันนึงไว้ที่บ้านตัวเองก็เท่ากับว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นผู้ชายคนเดียวที่จะเป็นคล้ายๆกับสามีของลูกสาวของเขานะครับโดยอายุการแต่งงานของแต่ละราชวงศ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นสมัยชนเชียวเนี่ยผู้ชายยี่สิบผู้หญิงสิบหกก็ถือว่าแต่งงานได้ส่วนในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับก็ได้บันทึกไว้ว่าผู้หญิงอายุสิบห้าขึ้นไปแต่งงานได้แต่ถ้าถึงสามสิบยังไม่แต่งนะครับก็ต้องปรับเงินห้าเท่าเลยทีเดียวนะครับในช่วงราชวงศ์ซ่งนะครับผู้ชายอายุสิบห้าผู้หญิงอายุสิบสามก็ถือว่าแต่งงานได้แล้วนะครับถือว่าแต่ละราชวงศ์แต่ละยุคสมัยนะครับการแต่งงานอายุก็จะต่างกันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะค่อนข้างเร็วกว่าคนเราในยุคปัจจุบันเนาะโดยในปัจจุบันนะครับในทั้งหกพิธีนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่หน้าเจิงที่ถือว่าเป็นพิธีที่ถูกอนุรักษ์ไว้หรือว่าพิธีที่ยังใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับโดยก็คือคล้ายๆกับค่าสินสอดต่างๆนานาที่เราเคยได้ยินในช่วงนี้นะครับมันก็ถือว่าเป็นพิธีหน้าเจิงเหมือนกันนะครับและเรื่องราวนี้ก็คือเรื่องราวการแต่งงานของคนจีนในยุคจีนโบราณนะครับเป็นไงบ้างครับอยากรู้อะไรอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ